แอฟ ทักษอร นนกุลเผยความในใจต่อกันก่อนทิ้งท้ายประโยคสำคัญทำกรี๊ดสนั่น เรียกได้ว่าโดนจับตามองเป็นพิเศษเรื่องความรักในช่วงนี้สำหรับแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่มีหนุ่มๆเข้ามาแวะเวียนอยู่รอบตัวและโดนจับเป็นประเด็นกับสามหนุ่มทิมพิธา นนกุลชานนท์และตีธนพลอยู่เป็นประจำซึ่งหลายๆคนต่างก็ลุ้นว่าตัวจริงของแอฟ ทักษอรจะใช่ สามหนุ่มหรือไม่ล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรได้ไปออกรายการแชร์ทูแชร์ และมีช่วงหนึ่งทางด้านรายการได้เปิดคลิปนนกุลเล่าความประทับใจที่มีต่อแอฟ ทักษอร โดยนนกุลได้เล่าว่าพี่แอฟเป็นคนน่ารักสำหรับทุกคนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่แปลกใจเลยที่เป็นที่รักของทุกคน แต่ถ้าในส่วนตัวผมเรื่องที่รู้สึกว่าพี่แอฟน่ารักมากๆก็คือเป็นช่วงหนึ่งที่ผมเพิ่งเริ่มถ่ายทำยังไม่ได้สนิทกันแต่ผมเข้าโรงพยาบาลพี่แอฟก็ส่งอาหารผลไม้มาให้ เราก็รู้สึกดีจังที่เขา take care ทุกคนเลยมันทำให้ผมรู้สึกประทับใจมากๆอีกอย่างในแง่การทำงานบางอย่างเราอยากจะแชร์อยากจะปรึกษาพี่แอฟก็เปิดมากๆไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีประสบการณ์ที่มากกว่าเธอต้องฟังฉันนะแต่เขารับฟังเรา ซึ่งเรารู้สึกว่ามันสำคัญมากในการทำงานด้วยกันมันทำให้เรากล้าบอกเขา สำหรับสิ่งที่อยากบอกพี่แอฟในตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าคือเมื่อกี้เพิ่งมีโอกาสได้คุยกันที่พี่แอฟจะได้มาออกรายการนี้ พี่แอฟเขาตื่นเต้นมากๆก็อยากจะเป็นกำลังใจสู้ๆนะครับผมเชื่อพี่ทำได้ทุกคนรักในคำตอบพี่ซึ่ง แอฟ ทักษอรที่นั่งฟังก็ยิ้มกรุ้มกริ่มตลอดการฟัง หลังจากจบคลิปทางด้านพิธีกรได้ถามแอฟ ทักษอรว่าผู้ชายคนนี้น่ารักยังไง ซึ่งแอฟ ทักษอรตอบว่าให้ตอบตรงๆเลยไหมคะตอนแรกสำหรับแอฟคือแปลก เวลาที่เราร่วมงานกับคนที่อายุน้อยกว่าส่วนใหญ่จะเริ่มจากคนอายุน้อยกว่าเข้าหาเราแต่สำหรับนนกุล เขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองมากๆจริงๆตั้งแต่ที่รู้จักกันมากหลายๆเรื่องที่เขาเป็นคนดึงแอฟ อย่างเรื่องการแสดงเพราะบางครั้งเราก็งอแง สำหรับคนที่อายุอยกว่าแอฟที่ช่วยดึงแอฟเรื่องการแสดงก็คือนนกุลกับต่อธนพลพอคุยกับสอง คนนี้แล้วแบบมันทำให้เรารู้ว่ามันไปได้อีกที่เรากังวลมันเป็นจุดเล็กๆเท่านั้น เขาจะขยายมุมมองให้เราเห็นกว้างอีกและทางด้านพิธีกรได้ถามต่อว่าสำหรับนนกุลเป็นคนที่ถูกถามเรื่องความรักตลอดเวลา พี่แอฟคิดว่าอายุน้อยกว่ามีผลต่อการตัดสินใจมากแค่ไหน อายุไม่มีผลค่ะ มันไม่เคยมีผลมาตั้งแต่ต้น เพราะแอฟไม่ได้มีโจทย์อยู่ในใจ แต่แอฟรู้ว่ามันมีผลในความรู้สึกกับคนอื่นแน่นอนที่สุด ยิ่งต่างมากก็ยิ่งมีผล ทั้งในเรื่องของการทำงานและชีวิตส่วนตัว แม้กระทั่งละครที่เล่นด้วยกัน ที่คนดูจะยอมรับในความต่างของอายุตัวละคร แต่สุดท้ายไม่ว่าจะอายุเพศหรืออะไร มันขึ้นอยู่กับคนสองคน